สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 31 มกราคมถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ภาพรวมนะคะของชาวกันย์สัปดาห์นี้ มีเกณฑ์ได้รับความสุขความสำเร็จนะคะ เรื่องของการงานการเงินที่ดีขึ้น หรืออาจจะมีการยกระดับนะคะ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เป็นคนที่วางแผนเก่งนะคะ แล้วก็มองการไกล การทำงานนะคะ ภาพรวมจะมีความมั่นคงมากขึ้น ช่วงนี้อาจจะดูเรื่องของผลประโยชน์ผลกำไรนะคะ อย่ามองด้านเดียว พยายามมองข้อดีข้อเสียนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการแบ่งปัน หรือการทำบุญทำทานออกไปก็สำคัญในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของการทำงานมีโอกาสเติบโตก้าวกระโดด มีเกณฑ์มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ใครที่ค้าขายเดินในหน้าต่างๆ ก็มีโอกาสได้ผลประโยชน์ได้เงินกำไรที่คาดหวังนะคะ ธุรกิจที่ทำอยู่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงมีเงินทองเข้ามานะคะ การเงินสัปดาห์นี้นะคะ ก็ภาพรวมเหมือนการงานก็คือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ทำมากได้มากนะคะ มีโอกาสเก็บเงินได้มากนะคะ ในสัปดาห์นี้ มีเงินเต็มบัญชีนะคะ หรือพร้อมที่จะแบ่งปันทำบุญออกไปด้วยนะคะ สุขภาพเกี่ยวกับความเครียด เรื่องของการปล่อยวาง เรื่องของการเก็บมาคิดก่อนนอนนะคะ อาจจะต้อง ปล่อยวางทำสมาธินะคะ หรือว่าอย่าคิดมากคิดเยอะ พักผ่อนให้เพียงพอ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะทำงานหนัก อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของความรักนะคะ หรือถ้าพบรักนะคะ ก็เหมาะกับคนที่มีผิวคล้ำนิดหน่อยนะคะ ไม่ขาวมากนัก หรือรูปร่างสูงใหญ่นะคะ เป็นคนที่มีฐานะ อันนี้ก็ถูกโฉลก ท่านที่มีคู่แล้วความรักมีความมั่นคงนะคะ บางคู่ที่ต้องห่างกันเพราะเรื่องงานเรื่องเงินต่างๆ ก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะคะ ให้มันติดต่อพูดคุยกัน ภาพรวมเกี่ยวกับการแบ่งเวลานะคะ ในเรื่องของความรักในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ